สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่วิทย์สวัสดีนะคะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ เราสองคนอยู่กันมาตั้งแต่เช้าแล้วเราไม่ต้องสวัสดีกันซ้ำเนาะแต่ว่าคุณผู้ชม่มาได้ดูกันเป็นคลิปที่สอง
ใช ครับ
คลิปแรกก็คุยถึงเรื่องราวชีวิตพี่วิทย์ว่าทำไมถึงแบบมาทำเรื่องธุรกิจปลา
ครับ
ก็เริ่มมาจากการที่แอบภรรยาซื้อปลามาเลี้ยงก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ปะแต่เมื่อกี้มีเรื่องตลกมากเลยไหนๆก็เมื่อกี้ไม่ได้อดไม่ได้อัดไว้เสียดาย
ใช่
เขาบอกว่ามีอะไรนะ เดี๋ยวนี้มีอุ้ยพูดชื่อรายการก่อน ลืมเลย
อ่า
รายการเราชื่อ
วิท
Wish with
วิสฟิส
Fish นะคะก็เป็นพี่วิทย์กับปลานี่แหละเนาะ
ครับ ครับผม
ชื่อเรียกยากหน่อยแต่ว่าจะได้จำง่ายๆนะมั้งเขาเขามีความคิดว่าแบบนั้นกันนะคะ
ฮะ ใช่
อ่ะเรื่องที่บอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนี้มีคนมาซื้อ ปลามังกรก็ยังเหมือนสมัยก่อนอยู่ก็คือภรรยา ก็จะไม่ค่อยชอบเพราะว่า
<chuckles> ใช่
ปลาพุ่งตรงแล้วกันเนาะ
ราคามันค่อนข้างสูง
ราคาค่อนข้างสูง
ครับผม
มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังด้วยบอกว่าอะไรนะ
ก็มีแบบบางทีลูกค้ามาซื้อเนี่ยตอนภรรยาไม่อยู่บ้าน ก็ต้องรีบก็ต้องรีบจับปลาให้เขาเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวภรรยากลับมาแล้วก็ เดี๋ยวเห็นปลาเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็จะมีปัญหาอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ อ๋อส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาไม่นับว่ามีกี่ตัวใช่ไหม
ใช่
คือแอบซื้อมาแบบว่านางไม่อยู่บ้านแบบด่วนเลยมามาบอ
ใช่ ต้องต้องรีบต้องรีบจับตอนนี้ต้องเวลานี้ต้องคืนนี้อะไรเงี้ย
เพราะผู้ชายนะคุณผู้ชมมากกว่านี้อีกนะจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่ามีอะไรนะ
<chuckles>
คือเป็นโปรดิวเซอร์เราเนี่ยแหละชอบปลามังกรค่ะ
ใช่
เนาะชื่อพี่ยุทธ
ใช่ชื่อพิยุทธใช่
search หาใน Facebook ก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ย
ซื้อตัวสองหมื่นบอกซื้อห้าพันอะไรเงี้ย
เนี่ยตลกมากคุณผู้ชมตลกมากเลยอ่ะเออจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชมที่
<laughs> เรื่องจริง
ภรรยาเขายังไม่รู้รู้วันนี้แหละ
หรือวันนี้
นะ
<chuckles> เฉลย
ก็บอกว่าราคาแล้วสองหมื่นบอกห้าพัน
บอกห้าพันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยข้างในดีกว่าอีกมีตั้งหลายเรื่องนะ
อ่า ได้ได้โอเค
นี้ด้วยนะ ว้ายได้แล้วเออกลัวตกน้ำอ่ะ
อ่าตรงนี้เลยนะ โอเออโอเคไหม อ่าโอเคยกเลย
เออกลัวตกน้ำอ่ะ
จับเลยจับเลย
โอ้ยโหดมากทำ อุ้ยหูมันแข็งแรงมากเลยอ่ะ ไวเลสเท่าไหร่เนี่ย
อ่าโอเคได้แล้ว
ฮะ เอาเลยเอาเลย
ยัง
เอาเลย เอานะ
ได้ยังครับยังจอดที่ปากนะ
อ้ายจริงด้วยอ่ะ
เยอะครับเยอะครับ
หูย
สามสิบกว่าเมตร
เฮ้ยมหัศจรรย์พันลึกอ่ะ ไอ้ถ่ายดีถ่ายดี โอ้ย สุดยอด
เนี่ยปลาตัวนี้เป็นปลาที่เพาะพันธุ์ขึ้นในเมืองไทย
อ่าอ่าพูดเลยค่ะ
ครับก็เป็นก็เรียกว่าไซเนสโก RTG ก็คือเป็นปลาสายพันธุ์ที่นี่เลยครับ
อ่า อ๋อ
ซึ่งเราสามารถบีดลูกได้ทุกปีแล้วก็สม่ำเสมอ
อ๋อเหรอ
ฮะ ถ้าเทียบกับปลานำเข้าแล้วก็ถ้าปลานำเข้านี่ ไม่สามารถเพาะได้ถึงขนาดนี้ฮะ ที่จะอมไข่ได้ ทุกปีแล้วก็ต่อเนื่อง เนี่ยเห็นไหมเป็นตัวแล้วคุณนาย
เฮ้ย
มีตัวเล็กๆติดตัว
แล้วแล้วที่มันเป็นไข่อยู่ทำไงอะคะ
ก็
ต้องไปต้องไปเอาออกหมายถึงว่าต้องให้มันคลอดเหรอ
ไม่อะคือ ไอเนี้ยเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราต้องขึ้นไปใน ในชามอ่ะในชามอนุบาลมัน เพื่อ ตีน้ำให้หมุนคือจำลองให้มือเออเหมือนอยู่ในปากพ่อมัน แล้วก็ไอถุงไข่เนี่ยเขาเรียกว่ายอก
อ๋อ
ไอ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 ยอกตัวเนี้ยมันก็จะเป็น
ยอก
เป็นสารอาหาร เลี้ยงเลี้ยงตัวมันจนตัวใหญ่เรื่อยๆแล้วก็ถุงไข่ก็จะยุบลง
อ๋อ อ๋อ
ยุบลงเสร็จจนเขาว่ายน้ำได้อะไรเงี้ย
ราคาตัวเท่าไหร่อะพี่ประมาณเนี่ยเนี่ยเราเราประมาณ
อย่างนี้เหรอผมก็ส่งอยู่ตัวละห้าพันห้า
ต้องเลี้ยงให้มันโตก่อนไหมคะ
อ่าต้องถุงไข่ยุบแล้วก็ เรายิงไมโครชิปทำใบ cer
มีไมโครชิปอยู่ในตัวปลามังกรด้วย
ครับครับเพราะว่าฟาร์มผมจะได้ทะเบียนฟาร์มเพาะพันธุ์ปลามังกรเนี่ยเราสามารถออกใบ certificate ได้ รับรองสายพันธุ์
อ๋อก็จะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนจากจากพ่อแม่อะไรยังไง
เออเราจะรู้เลยเราเราดูจากเลขเลยว่าปลาเนี่ยมาจากฟาร์มเนี่ย
เอออันนี้คือที่มีอยู่เนี่ยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ที่เพาะได้จริง
แล้วที่พี่บอกหนูว่าอีเจ้าปลามังกรตัวผู้เนี่ยมันจะต้องเลือกตัวเมีย
ใช่
ตามสเปคมันแต่มันอยู่กันแค่ประมาณยี่สิบตัวแล้วมันไม่
ครับ ก็ยี่สิบกว่าตัวก็ตัวผู้เจ็ดแปดตัวนอกนั้นเป็นตัวเมียหมดสิบกว่าตัว
แล้วเราก็ต้องให้มันเลือกเอาเอาเป็นว่าแต่ละครั้งที่จะมีการผสมพันธุ์กันก็ต้องเลือกเลือกใหม่ทุกครั้งถูกไหม
อ่าเริ่มใหม่ทุกครั้ง
ก็เลือกในแบบนางในเขาเนี่ยแหละ
อ่าก็อาจจะไปวนมากับเป็นตัวเดิมด้วยบางครั้ง
ที่บอกว่าเป็นอะไรเป็นฮาเลม
อ่าเป็นฮาเร็มสไตล์
ฮาเลมสไตล์แต่ว่านางก็ไม่ได้เจ้าชู้มากไม่ได้ไปหานอกบ่อที่อื่นก็คือเอาตัวเดิม่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนนางบ้างอะไรอย่างงี้วันนี้นางสวยก็เอานางนี้ละกันอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช อ่าใช่ ไม่ใช่ก็คือเวลาปลาพวกเนี้ยเวลาเขาเลือกตัวเมียเนี่ยเขาจะดูตัวเมียที่พร้อมที่สุดหมายความว่าตัวเมีย
ในช่วงเวลานั้น
เอ่อช่วงนั้นน่ะก็คือเขาไข่เขา firm เขาพร้อมแล้ว เขาก็เบียดกันแป๊บเดียวก็ออก แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าถ้าปลาตัวไหนตัวเมียเนี่ยในท่อรังไข่เขามันยังไข่ไม่ firm นะเขาจับคู่ระยะเวลานานมากสองเดือนสามเดือน เขาก็ต้องไปช็อตกันจนกระตุ้นให้คือให้ไข่มันสุกจนออกลูกเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนอย่างนี้เราก็ทำไม่รอด
อืมอืม แล้วถึงถึงเป็นอีกก็ยังไม่รอด
มันก็มี เออเราคือเราไม่รู้วิธีไง
แต่ตอนนี้คือ firm นี่คือรอดแล้ว
แบบโหเราตายมาเยอะ <laughs> ก่อนจะรู้
เนาะ
คือพวกนี้มันต้องสูญเสียคือถึงจะรู้ว่าที่เราเสียมันตายเนี่ยเพราะเราไปทำอะไรมันเราเราผิดตรงไหนหรือว่า วิธีการเราไม่ถูกต้องตรงไหนเราก็ต้องมามาเราก็ต้องมาดิสมาคัสออกให้ตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้เพิ่มตรงนี้อะไรเงี้ย
ถูก ใช่เพราะฉะนั้นถึงต้องมีรายการเราขึ้นมาไงเพื่อไม่ให้ปริมาณประชากรของปลาสูญเสียไปมากมายกว่านี้
ศึกษา ใช่ ใช
ก็คือ่ เราผ่านการทดสอบมาหมดแล้วจากพี่ที่ผ่านการสูญเสียมาหลากหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับ
ดูรายการเราก็ไม่ต้องสูญเสียเพราะคุณจะรู้วิธีลึกๆเลยอันนี้แค่คลิปที่สองอันนี้เป็นคลิปของการ
อ่า ปล่อยปลา
เปิดปากเขาเรียกว่าเปิดปากปลามันอมไข่มาเป็นเวลายี่สิบวันเรียบร้อยผสมพันธุ์อะไรนั่นนู่นนี่ก็กลายเป็นเนี่ยเจ้านี่
ครับผม ครับ
ถัดไปเป็นการอนุบาลเราไปอนุบาลกันดีกว่าห้านาที
โอ้
ตอนนี้อันนี้เป็นห้องอนุบาลเป็นโรงเรียนของเขาอยู่ในนี้นานแค่ไหนอ่ะ
ครับผม ก็ประมาณสองเดือน
เนี่ยนะ
ครับ จนกว่ามันว่ายน้ำได้
อ๋อที่ที่พี่บอกหนูไงว่าสองเดือนจึงจะสามารถแบบโตขึ้นมากลายเป็นตัวได้
ใช่มันก็